สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ เจ็ดถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความแพรวๆนะคะ และเป็นคนที่ชีวิตเขาไม่เคยขาดคนข้างเคียงเลย เขาเป็นคนที่ชอบที่จะโดดเด่นในสังคม เป็นคนที่ชอบอยู่กับแสงสปอตไลท์ตลอดเวลา และทำอะไรก็ได้เพื่อทำให้คนอื่นมองเห็นเขาในสายตา ความรู้สึกที่มีต่อคุณในวันนี้เขายังอยากมีคุณอยู่ข้างๆนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่พร้อมที่จะทำให้คนอื่นได้รับรู้ถึงการมีคุณอยู่ มันอาจจะดูเหมือนการเอาเปรียบในขณะที่ตัวคุณเอง คุณพร้อมนะคะ ที่จะเปิดเผยเขากับคนอื่น แต่เขายังไม่พร้อมที่จะเข้ามาอยู่ในโลกของคุณ เพราะเขายังอยากเปิดโอกาสตัวเองให้กับคนอื่น อยากเปิดโอกาสตัวเองเพื่อเรียนรู้คนอื่นอีก คนคนนี้ชอบการถูกสนใจจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะสนใจในเรื่องใดๆก็ตามนะคะ หนึ่ง The Magician เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งค่อนข้างฉลาดและมีแรงดึงดูด ดึงดูดทั้งจากเพศเดียวกันและเป็นคนต่างเพศ เขาเป็นคนที่ใช้ความสามารถในการดึงดูดผู้คนเข้าหานะคะ ดังนั้นชีวิตของเขามันเลยมีคนเข้ามาตลอดเวลา และเขาก็เป็นคนที่พัฒนาตัวเองเสมอ พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้คนเข้ามาหาเขา เพราะเหมือนที่บอกตั้งแต่ใบแรกคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ เขาต้องการความสนใจ ต้องการเป็นที่ยอมรับ ต้องการให้คนอื่นมองเห็นความเป็นตัวเขา ดังนั้นเขาจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วยิ่งเขาพัฒนาตัวเองเป็นคนที่เก่งขึ้น มีเสน่ห์ขึ้น มันก็ทำให้มีคนเข้ามาหาเขาตลอดเวลา ซึ่งจุดนี้มันน่าจะเป็นจุดที่ทำให้คุณกับเขามีปัญหากันได้บ่อยมากที่สุดนะคะ The Hangman แต่สุดท้ายนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีคนเข้ามาในชีวิตเขามากแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าเขาจะพัฒนาตัวเองจนเก่งขึ้นแค่ไหนก็ตาม แต่คนแบบเขา ก็ยังมีปมในใจ มีปมที่ไม่กล้าปลดล็อกตัวเองให้ใครเห็น แต่คุณคือคนเดียวที่เห็นปมในใจเขา ไม่ว่าจะปมในวัยเด็กหรือปมที่มันเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นเป้าหมายในใจของเขา ที่เขาพยายามปกปิดคนอื่นไว้ แต่คุณคือคนเดียวที่รู้ว่าคนคนนี้มีปมอะไรและเขาคิดอะไรอยู่ในใจ คุณเป็นคนที่อ่านเขาออกในทุกมิติ คุณเป็นคนเดียวที่มีกุญแจปลดล็อกสิ่งที่เขาสร้างเอาไว้ ดังนั้นนะคะ คนคนนี้ไม่ว่าเขาจะเก่งขึ้นแค่ไหน แต่สุดท้ายเขาไม่สามารถหนี หรือไม่สามารถโกหกอะไรคุณได้เลย และการที่คุณอ่านเขาได้ทุกมิตินี้เองนะคะ มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถหลุดพ้นจากคุณได้เช่นกัน เขากลัวคุณนะคะ เพราะคุณอ่านเขาได้ทุกอย่าง และ ถึงแม้จะกลัวแต่ก็ไม่อยากไปไหน เพราะเขามองว่าการที่คุณอ่านเขาได้ทุกอย่าง คุณเข้าใจเขา คุณรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง เขาดังนั้นเขาสามารถเป็นคนแบบไหนก็ได้เวลาอยู่กับคุณ เป็นคนเก่งก็ได้ เป็นคนอ่อนแอก็ได้ เป็นคนที่ท้อแท้หรือไม่มีแรงสู้ก็ได้ เพราะคุณรับได้ทุกอย่างที่เป็นเขา ดังนั้นคนคนนี้มันเลยดูเหมือนคนที่ย้อนแย้งในตัวเองนะคะ กลัวคุณแต่ก็ยึดติดผูกติดกับคุณ ออกห่างจากคุณไม่ได้ แต่ก็ไม่กล้าที่จะอยู่ในโลกของคุณอย่างเต็มที่ เพราะตัวเองก็ยังโหยหาความต้องการ ความสนใจจากคนรอบข้างอยู่ คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่สับสนกับตัวเองมากจนอ่านแค่สามใบจ๋ายังรู้สึกเหนื่อยแทนเขาเลยนะคะ ราชาถือเหรียญ แต่จริงๆเขาก็อยากหยุดนะคะ เขาก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน ในขณะที่จ๋าบอกว่าจ๋าเหนื่อยแทนเขา ไพ่ใบที่สี่ขึ้นมาเขาก็ตอบเลยนะคะ ว่าเขาก็เหนื่อยเหมือนกัน เขาก็อยากหยุด เขาก็อยากนิ่ง เขาก็อยากให้ชีวิตของเขาเสถียรแล้วไม่ต้องทำอะไรมากมายในแบบที่ผ่านมาในอดีต เขาก็อยากอยู่เฉยๆกับใครสักคน มีความมั่นคงทางกาย มีความมั่นคงทางใจ และอยู่ในจุดที่ทุกคนยอมรับ เขาอยากแบบนี้เหมือนกันนะคะ จริงๆในใจลึกๆของเขา ราชินีถือไม้เท้า แต่ครั้งสุดท้ายคำพูดของคุณ คำพูดที่คุณกับเขาคุยกันในครั้งสุดท้าย มันมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาสัมผัสได้ว่าคุณถึงจุดระเบิด คุณถึงจุดเดือดที่จะปล่อยวางแล้วไม่อยากคุยกับเขาอีกแล้ว อาจจะเป็นสัญญาที่เขาทักทายคุณหรือคุยกับคุณ แต่คุณไม่พร้อมจะคุยกับเขา หรือคุณเลือกที่จะไม่คุยกับเขาอีกต่อไป เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุยไปก็ไม่ได้เข้าใจกัน คุยไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา คุยไปก็เสียเวลาเปล่า คุณเลยเลือกที่จะอยู่เฉยๆแล้วไม่ทำอะไร ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกกลัวมากนะคะ กับท่าทีที่คุณมีกับเขาในครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกัน สองถ้วย จริงๆคนนี้เขารักคุณมากนะคะ แต่เขาไม่กล้าที่จะบอกคุณ หรือไม่กล้าที่จะแสดงออกให้กับคุณเห็น เพราะเขาก็รู้สึกนะคะว่าคุณก็ยังมีบางอย่างที่ปกปิดเขาอยู่ ไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีก็ตาม แต่คนคนนี้เขามองว่าในใจลึกๆของคุณหรือพฤติกรรมของคุณบางอย่าง มันยังมีสิ่งที่ปกปิดเขาอยู่ เขาก็ไม่ได้รู้จักคุณดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าเราจะรู้จักกันมานานแค่ไหน และเขาเองก็ยังมีเรื่องที่เป็นปมในใจที่ไม่กล้าบอกคุณ ถึงแม้คุณจะอ่านเขาได้ทะลุทะลวง แต่มันก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่เขาปกปิดคุณเอาไว้ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขายังไม่กล้ายอมรับความจริง ไม่กล้ายอมรับความรู้สึกของตัวเอง ดังนั้นถึงแม้จะรักคุณมาก แต่ก็ไม่กล้าบอกให้คุณรู้ว่าเขารู้สึกกับคุณมากแค่ไหน เพราะเขากลัวว่าถ้าหากคุณรู้ว่าเขารักคุณมากแค่นี้ มากมากขนาดไหน หรือมากมายแค่ไหนก็ตาม มันจะทำให้คุณเฉยชากับเขา และคุณอาจจะทิ้งเขาไปก็ได้ในวันที่เขารักคุณหมดหัวใจ เขารักคุณแต่เป็นความรักในแบบที่กลัวนะคะ รักแล้วกลัวคุณทิ้ง รักแล้วกลัวคุณมองไม่ดี รักแล้วกลัวคุณทอดทิ้งคุณไม่สนใจ ห้าถ้วย ดังนั้นหลายๆครั้งนะคะ จ๋ารู้สึกว่า คนคนนี้มันดูเหมือนคนเจ้าชู้ด้วยความที่เขาชอบมีแสงสปอตไลท์ในตัวเอง ดังนั้นคุณกับเขาเลยทะเลาะกันเรื่องของคนที่สามมือที่สามหรือเรื่องของ คนที่เขาไปหว่านเสน่ห์ด้วย ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งหรอกนะคะ บางครั้งเขาก็แค่ชอบที่มีคนมาสนใจ ชอบที่มีคนมาตกหลุมรัก หรือชอบที่มีคนมาทำดีด้วย หรือบางกรณีอันนี้ค่อนข้างหนักหน่อยนึงนะคะ เขาแค่รู้สึกชอบเวลาที่คุณแสดงความหึงหวงเขาออกมา ใช่ค่ะ เขาตั้งใจคุยกับคนอื่นให้คุณเห็นหรือทำให้คุณรับรู้ เพื่ออยากเห็นปฏิกิริยาของคุณว่าคุณจะหึงหวงเขาไหม คุณจะแสดงท่าทีเป็นเจ้าของเขาบ้างไหม เพราะเหมือนที่บอกคุณรักเขานะคะ แล้วเขาก็รู้แต่บางครั้ง คุณก็ยังเหมือนมีอะไรในใจ คุณยังเหมือนมีอะไรปกปิดเขา คุณไม่ได้แสดงออกมาทั้งหมดทุกมิติของคุณ ดังนั้นคนคนนี้เขาก็เลยมีความรู้สึกอยากทดสอบอยากพิสูจน์คุณในหลายๆครั้ง หลายๆครั้งเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับผู้หญิงหรือผู้ชายเหล่านั้นเลยนะคะ แต่เขาแค่อยากยั่ว อยากยั่วคุณ อยากรู้ว่าคุณจะหึงจะหวงเขาไหมแค่นั้นเอง เจ็ดเหรียญ แต่ในตอนนี้เขากำลังจะปล่อยวางความกลัวแล้วนะคะ เขารู้ว่าเขาทำร้ายจิตใจคุณไปมาก จิตใจของคุณมันพังเพราะเขามาเยอะ จนความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขามันอาจจะสั่นคลอนไปมากแล้ว ดังนั้นในตอนนี้คนคนนี้กำลังจะกลับมาค่ะ กลับมายังบ้านของเขาบ้านที่ คือคุณ บ้านที่เขาทำลาย บ้านที่เขาทำให้คุณพัง บ้านที่คุณอาจกำลังจะหมดแรงในการรอเขา คนคนนี้กำลังจะกลับมา และการกลับมาในครั้งนี้จ๋ามองว่าเขากลับมาด้วยความตั้งใจที่จะกลับมาดูแลเยียวยา และซ่อมแซมบ้านหลังนี้ หรือซ่อมแซมหัวใจของคุณที่เป็นบ้านของเขา คุณคือบ้านของเขานะคะ บ้านหลังเดียวที่เขาจะกลับมา และในครั้งนี้เขาจะกลับมาดูแลรักษาคุณ แล้วจะไม่ทำลายมันอีก แล้วจะไม่ทอดทิ้งมันอีกต่อไป คนคนนี้มีความตั้งใจที่จะกลับมา และจ๋ามองว่ากลับมาเร็วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นภายใน เจ็ด วัน หรือ เจ็ด สัปดาห์นับจากนี้คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ และกลับมาพร้อมที่จะดูแลเยียวยาจิตใจของคุณอีกครั้ง Justice คุณกับเขา เคยมีเรื่องของการให้และการรับที่ไม่เท่าเทียมกัน ดังนั้นการที่เขากลับมาในครั้งนี้เจตนาที่เขาตั้งใจ มากที่สุดอันดับหนึ่งก็คือกลับมาดูแลเยียวยาจิตใจของคุณ จิตใจที่เป็นเหมือนบ้านของเขา เขาจะกลับมาทำให้คุณหายดี และเขาอยากจะกลับมาชดเชยสิ่งที่เขาเคยทำผิดกับคุณ ไม่ว่าจะการทอดทิ้งคุณ การที่ไม่เคยอยากอยู่ในชีวิตของคุณแบบเปิดเผย การที่รักคุณแต่ก็กลัวสารพัดจะกลัวจนไม่ยอมบอกรัก หรือแม้กระทั่งการที่เขาเคยยั่วโมโหคุณ เคยแกล้งคุณ เคยทำให้คุณต้องหึงหวงเขา แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันสั่นคลอนเรื่อยๆ ตอนนี้เขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้มันเท่าเทียมกัน เขาจะทำให้การให้และการรับของคุณกับเขามันสัมพันธ์กัน เขาจะไม่เอาเปรียบคุณอีกต่อไป เพราะเขารู้สึกผิดแล้วจริงๆนะคะ กับการที่เขาทำร้ายคุณโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และทำให้คุณรู้สึกแย่เพราะพฤติกรรมและการกระทำของเขา เก้าไม้เท้า ในตอนนี้นะคะ เขารู้สึก รู้สึกมีความกังวลใจ เขารู้สึกว่าช่วงนี้เวลานี้คุณดูสวยดูหล่อขึ้น และเขาก็สัมผัสได้ว่ามีคนพยายามอยากเข้ามาในชีวิตของคุณมากกว่าปกติ เพราะด้วยความที่ทุกๆคนก็รู้ว่าคุณไม่มีแฟน คุณไม่มีใคร คุณไม่มีคนรัก และพอคุณสวยขึ้นหรือคุณหล่อขึ้น มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีคนอยากเข้ามาในชีวิตของคุณ ซึ่งเขาแอบมองอยู่ด้วยความโกรธและความไม่พอใจ ดังนั้นความไม่พอใจและความหึงหวงนี้เองนะคะ มันเลยทำให้เขากลับมาหาคุณเร็วๆนี้ ดังนั้นคนคนนี้จะกลับมาหาคุณเร็วกว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้นะคะ หกถ้วย เห็นไหมคะ เราเพิ่งพูดถึงเรื่องการกลับมา คนคนนี้กำลังจะกลับมาหาคุณ หกถ้วยคือการกลับมาของคนเก่าคนในอดีต คนคนนี้กำลังจะกลับมาหาคุณนะคะ และเขากลับมาเพราะเขาไม่สามารถห้ามตัวเองได้อีกต่อไป ต่อให้กลัว กลัวมากแค่ไหนก็ตาม ต่อให้กลัวว่าจะรู้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วค่ะ แต่กลัวเสียคุณมากกว่า เขาเลยจำเป็นต้องวางทุกอย่างลงแล้วรีบกลับมาหาคุณกลับมาแบบมึนๆเบลอๆนะคะ กลับมาแบบ มาถึงก็บอกรักคุณทำดีกับคุณจนคุณงง เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วที่เขาคิดว่าถ้าหากเขาไม่ทำแบบนี้คุณจะต้องทิ้งเขาไป แล้วเขาจะเสียคุณตลอดกาล ดังนั้นในการกลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นการกลับมาที่ค่อนข้างร้อนแรง จะกลับมาในเวอร์ชั่นที่แบบ คุณงงคุณสับสน เพราะเขาจะทำดีกับคุณมากพูดหวานบอกรักบอกคิดถึง และยิ่งถ้าคุณเคยมีความผูกพันกันมาก่อนทางกาย เขาจะลึกซึ้งกับคุณในทันทีที่กลับมา ไม่ใช่ว่าเพราะเขาต้องการร่างกายคุณนะคะ แต่เขาอยากผูกมัดคุณเอาไว้ คนคนนี้ในการกลับมาในครั้งนี้ เขาจะแรงมากในการกลับมา และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้การกลับมาของเขาและคุณ มันเกิดขึ้นได้เร็วที่สุด เพราะเขาทนความหึงหวงคุณไม่ไหวแล้ว เขาจะยอมวางความกลัวทุกความกลัวที่อยู่ในใจแล้วเปิดใจคุยกับคุณ เปิดใจเข้าหาคุณหลังจากนี้ด้วยตัวตนจริงๆของเขา The Empress คนคนนี้จะกลับมาด้วยความรับผิดชอบต่อร่างกายและจิตใจของคุณ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะคะว่าสิ่งที่เขาจะทำหลังจากนี้มันมาจากเพราะความต้องการทางกายเพียงอย่างเดียว แต่เขามีความตั้งใจที่จะรับผิดชอบคุณทั้งด้านร่างกายและจิตใจ และจะมองว่าเขาพร้อมแล้วนะคะที่จะเข้าสู่โลกของคุณด้วยตัวตนจริงๆของเขา เขาพร้อมแล้วที่จะเข้าอยู่ในสังคมของคุณด้วยตัวตนของเขาจริงๆ เขาจะไม่กลัวอีกต่อไปว่าใครจะมองเขายังไง ในวันนี้เขาจะขอเปิดตัวเข้ามาในชีวิตของคุณแบบเต็มรูปแบบ และคุณจะต้องตกใจกับการที่เขาอยากกระเฮี้ยนกระหือที่อยากจะกลับมาในชีวิตของคุณมาก คนคนนี้จะกลับมาพร้อมความรับผิดชอบที่มีต่อตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นภายใน เจ็ด วัน เจ็ด สัปดาห์นี้ คนคนนี้จะกลับมาเยียวยาจิตใจของคุณ ช้าที่สุดไม่เกินเดือนเมษายนนะคะ แต่จ๋ามองว่าจากแรงผลักต่างๆที่เกิดขึ้นจากหน้าไพ่ทั้ง สิบสอง ใบ คนคนนี้จะกลับมาเร็ว เร็วกว่าที่คุณคิดอย่างแน่นอน และกลับมาทั้งเร็วทั้งแรง เร็วแรงจนคุณตกใจ นี่คือบทสรุปความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวราศีเมถุน จะขอปิดไพ่ก่อนนะคะ ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุลกุม คนที่เกิดวันที่ หก สิบหก ยี่สิบหก คนที่เกิดวันที่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ